คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการยืดกล้ามเนื้อคอบ่า และการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอ เพื่อลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด และทำให้กล้ามเนื้อเกิดความแข็งแรงมากขึ้น ลดการเกิดอาการปวดเรื้อรังได้ค่ะ สามารถดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ท่าที่ 1 ท่ายืดกล้ามเนื้อคอบ่าด้านข้าง ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง ใช้มือข้างที่จะยืดกล้ามเนื้อไขว้หลัง จากนั้นเอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม ใช้มืออีกข้างออกแรงกดเบาๆ ให้ศีรษะเอียงเข้าหาไหล่ ผู้ป่วยจะรู้สึกตึงที่บ่าข้างที่ยืด ค้างไว้นับ 1-15 แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 10 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วให้เปลี่ยนไปยืดกล้ามเนื้ออีกข้างตามขั้นตอนเดิม ท่าที่ 2 ท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังท่าที่ 1 ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง จากนั้นให้ผู้ป่วยก้มศีรษะลงตรงๆ โดยใช้มือกดศีรษะลงเบาๆ จนรู้สึกตึงที่คอด้านหลัง ค้างไว้นับ 1-15 แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังท่าที่ 2 ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง ใช้มือข้างที่จะยืดกล้ามเนื้อไขว้หลัง จากนั้นให้หมุนศีรษะไปด้านตรงข้ามกับด้านที่จะยืด แล้วใช้มืออีกข้างออกแรงกดศีรษะลงเบาๆ ในทิศทางให้คางชิดหัวไหล่ จนรู้สึกตึงที่คอด้านหลัง ค้างไว้นับ 1-15 แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 10 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วให้เปลี่ยนไปยืดกล้ามเนื้ออีกข้างตามขั้นตอนเดิม ท่าที่ 4 ท่ายืดกล้ามเนื้อคอด้านหน้า ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง วางมือบนกระดูกไหปลาร้าข้างที่จะยืดกล้ามเนื้อ ออกแรงดันลงเบาๆ จากนั้นให้ผู้ป่วยเอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม จนรู้สึกตึงที่คอด้านหน้า ค้างไว้นับ 1-15 แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำซ้ำ 10 ครั้ง เมื่อทำครบแล้วให้เปลี่ยนไปยืดกล้ามเนื้ออีกข้างตามขั้นตอนเดิม เมื่อผู้ป่วยทำท่ายืดกล้ามเนื้อคอครบแล้ว ต่อไปจะเป็นวิธีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงค่ะ ท่าที่ 1 ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอด้านหน้า ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง ใช้มือวางที่หน้าผาก ออกแรงดันศีรษะไปด้านหลังเบาๆ ต้านกับแรงก้มศีรษะมาด้านหน้า ค้างไว้นับ 1-5 ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอด้านหลัง ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง ใช้มือวางที่ท้ายทอยด้านหลัง ออกแรงดันศีรษะไปด้านหน้าเบาๆ ต้านกับแรงเงยศีรษะมาด้านหลัง ค้างไว้นับ 1-5 ทำซ้ำ 10 ครั้ง ท่าที่ 3 ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอด้านข้าง ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือยืนตัวตรง ใช้มือวางที่ขมับด้านใดด้านหนึ่ง ออกแรงดันศีรษะไปด้านตรงข้ามเบาๆ ต้านกับแรงเอียงศีรษะ ค้างไว้นับ 1-5 ทำซ้ำ 10 ครั้ง แล้วเปลี่ยนไปออกกำลังกายกล้ามเนื้ออีกด้านตามขั้นตอนเดิม การยืดกล้ามเนื้อคอบ่า และการออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอ ผู้ป่วยควรทำสม่ำเสมอทุกๆชั่วโมง อาจแบ่งทำทีละท่าไปเรื่อยๆจนครบ จุดประสงค์เพื่อไม่ให้เกิดอาการปวดเรื้อรังไม่กระทบต่อการทำงาน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามที่แผนกกายภาพบำบัด ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ หรือทำการนัดเข้าฝึกภายหลังการผ่าตัดได้นะคะ